สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเนาะก็มาลานโพครับผมเอาไล่ซื้อมาส่งปูครับ แล้วก็มารับจับเงินจับทองกับปูนะครับ ปูลานโพครับผม มากับเจแดงครับผม ลืมนะครับเด้อฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่ได้เด้อครับเด้อช่องครับผมพหัส channel ครับผมพ่อพานหอหีบ แม่นอากาศสอเสือครับผมเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับผม นี่ครับผม คนกับมาหลายครับผมญาติโยมเนาะ นี่ครับ ก็มาหลาย นะครับ คนมากนะครับ หาปูลานโพเนาะครับเนาะ คนมาหาปูลานโพก็หลายครับ เต็มเลยครับผม นี่ครับ บรรยากาศที่ลานโพนะครับ ตอนเช้านะครับผมตอน9 โมง10 โมง สวัสดีครับผม มาจากไสเนาะครับเนาะ ขอนแก่นอืมครับผม
รถห่วง ทะเบียนรถผู้
อ๋อ
นั่นนั่นเลข
เขาลงคลิปแล้วเมื่อวานเนี่ยจะเป็นรถปูห้อง
สร้างไปเอาเลขร่างทรงเพิ่นติดไว้หน้าของเพิ่นได้
อยู่ไส ร่างทรงอืม
ส่งเพิ่นมาส่งหมู่บ้าน
ส่งนี่บ่ เลขร่างทรงเนาะครับเนาะ เบิ่งกระปู ติดไว้ เดี๋ยวปู
อยากลงตีตามตื้มอยู่ว่า
ร่างทรงเลขทรงปูวันเนี่ยปู
แมน
ไผมาส่งไผมาส่งเหรอปู
โอ้ยก็จะมาจากประเทศได้ละศรีลังกาว่าซั่น
ศรีลังกา
มาจากอินเดีย
มาไก่แท้อะ นี่ครับผม เลขส่งครับผมเนาะ
สูบยา
ว่านนี่ครับผมส่งมามันมาส่งอยู่ลานโพครับผมเนาะ
กินเยี่ยมว่านแล้วก็ให้
นี่ครับผม861ครับผมนี่861 781ครับผม79
ไปเลขสิว่าเพิ่งบ่ได้กิน
นี่ครับผม
ข้าว
20นี่ครับผมเนาะ นี่ครับเบิ้งเลยครับโอ้คุณผู้ชมทางบ้านครับผม นี่ครับ มีคนมาส่งครับผมเมื่อวานเนี่ยครับผมที่ลานโพนะครับเนาะ นี่ครับเลขตัวนี้ครับผมนี่ตรงเลยครับนี่ นี่ครับ เลขแม่น้ำหนึ่งเนาะนี่781แม่น้ำหนึ่งแล้วก็มีหก
แบบนึงข่อยซื้อบ่ได้เลย
หก ก็861ตรงกับเลขครับผม เลขปู364ครับผมตัวนี้ อันนี้ก็ดังมากครับผมเลขตัวนี้ 7997
มาน้ำเจ้าบ่ตุบาท
หนักมากผมเล่นตัวนี้นะครับผมเนี่ยหนักมากเลยตัวนี้ แล้วก็20ครับผม
เจ้าบ่ได้มาน้ำเจ้าบ่
แล้วก็20นะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ที่ลานโพนะครับมัน นี่ครับ
ลูกชายเจ้าบ่ได้มาน้ำเจ้าติ
นี่ครับผม ลานโพครับ เมื่อวานนี้แม่มาส่งอยู่ไสแม่ว่านนี่มาส่งอยู่ไส ถามแหน่ถามแหน่ถามแหน่
มาส่งอยู่นี่
ไผมาส่งจั่งใด
อันว่ามาจากอินเดีย
จากอินเดีย
ว่าเป็นลูกศิษย์ปู่ดำคือกัน
ศิษย์
แต่ว่าบ่แม่นดำนี่
อ๋ อ
<laughs> ปู่ว่านี่ก็ปู่ดำคือกันเด้อ
เป็นร่างทรงมาบ่หรือจั่งใดเป็นพระ
โอ้ยเป็นผู้หญิงนี่ล่ะมากับลูกชายเลา
ผู้หญิง มักรู้ชาย
แม่น
อ๋อครับ มาเพิ่นมาทำพิธีเอาบ่ค่ำๆไปค่ำแล้วก็เว้น
บ่ายจักโมงอะบ่าย
ยังบ่ายหนึ่ง
บ่ายเออบ่ายสองบ่ายสองโมงกว่านี่ล่ะ
อ๋อครับผม
จ้ะ
เลขมันดังเนาะนี่สามตัวที่มันให้มันก็ดัง
แม่น
781น่ะของเป็นเลขแม่น้ำหนึ่งนี่น่ะ
โอ้
แม่น781แล้วก็8861น่ะ เลขปู่364
ปูก็ให้ปูก็ให้สามตัว
861น่ะ
แม่น
เล่นมาปูหมดนี่
ปู่ 364ให้มาแล้วเดะให้เมื่อวานนี่
ให้สู้ก็ให้สามตัวรถ
16 เพิ่นให้ตัวเดียว 1661
โอ้
เพิ่นให้มาครับผม
ฮะใส่ล่ะ
จ้ะจ้ะ มานี่แล้วมาสูบยาแล้วเอาก้นกรองมันออกเอาทางไอ้ที่เราจุดไฟนั่นเข้าอมแล้วก็
อ๋อ
พ่นควัน ฟุ้ยออก
ครับผม
บ่เว้าอิหยังใช้ภาษาใบ้กับปู่
ครับ
บอกปู่เอาอันนั้นอันนี้ ปู่เพิ่นก็นั่งเบิ่งซื่อๆนั่งยิ้ม
ครับผม
นั่งยิ้มอย่างเดียว
มาหลายคนบ่ครับเขาเจ้ามาหลายคนบ่เมื่อวานนี้
มาสองคน
มาสองคน
อันที่มาเข้าทรงที่ร่างทรงมามาสองคนกับลูก
ครับผม อืม ครับ
อันแต่ว่าเพิ่นว่า ลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นอันให้นี่เคยถูกเคยรวย
อืม
อันซุมเพิ่นให้นั่น
ครับ
แต่ว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่อั่นหน้าผากปู่เบิ่งอยู่ใน ตัวปู่นั่นล่ะเพิ่นเห็นเลข
อ๋อครับ
เพิ่นก็เลยว่า ซุมนั่งอยู่เทิงศาลานี่สิโชคหมดคุคนว่าซั้นเพิ่นว่าแต่ว่าโอ้สาธุแต่ว่าเพิ่นเว้านั่นขนหัวเราลุกเดะ
หมดทุกคน ครับ
อั่น
จะไปหาซื้อไสล่ะบัดนี้มันก็ยังจะเที่ยงแล้ว <laughs>
จั่งว่านั่นล่ะ เลขสองตัวบ่ได้เลยเดะแต่ว่า6116ได้อยู่แต่ว่า8118บ่ได้7997ก็บ่ได้
เลข 7977ดังเด้
เอ้อมันเต็มหมดเลย
7997 มันเต็มเบิดแล้วครับ มันยังอิหยัง 20เขียนไว้20อีกอันหนึ่ง
81 ก็เต็ม จัก20นั่นก็เลาก็เขียนจั่งซั้นเลาคือบ่เขียนอั่น ผัดเขียนตัวบ่เท่อหมู่ผัดตัวน้อยน้อยนั่นนะบ่คือหมู่
เนาะ บ่คือหมู่ ครับผม อืม เพิ่นมาจากไสครับรู้จักบ่มาจากจังหวัดใด
ต่อยต่อยเลามาแต่ไสก็รื้อยายน่ะมื้อวานนี่
โน่นสัง
เออ
โนนสังหนองบัวบ่
น้องบัว
อ๋อมาจากหนองบัว
ก็นอนฟัง
แต่เราเป็นศิษย์ผู้ดำ
เป็นศิษย์ปู่ดำ
ศิษย์ปู่ดำ
ผู้ดำโบราณประเทศอินเดีย
ประเทศอินเดียว่าซั้น
อินเดีย อืมครับ
จั่งว่าซั้นซุม
เราก็เลยบ้าน
อยู่นี่ก็ปู่ดำคือกันเดะ
อืม
ปูนี่ว่ากระดำคือกัน
ครับ
<laughs> อยู่นี่ก็ปู่ดำคือกันเดะว่าซั้น
อืมครับ แล้ววันคือว่ารถห้องเดือนหนึ่งว่า
เอาได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าตอนนั้นบ่ได้อยู่นี่
อ๋อครับ เนาะครับ
น้ำป่าแน่
อืม ขอบคุณคุณแม่ครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับผม
จ้าจ้า
ได้แม่
เอาอยู่บ่
เอาเดี๋ยว เลขมันส่งมาเนาะครับเนาะ
ฮะ
เลขมันส่งมาด้วย
เลขเพิ่นมานั่งเอาอยู่นี่มื้อวานนี่
เห็นแล้วนางเอาถามมันแล้วเมื่อกี้นี่สัมภาษณ์มันแล้วเพิ่นเห็นอยู่ นี่ครับ
เปิดไฟไว้
โอ้ครับผม เลขมันนั่งเอาเนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ว่าวันนี่ครับเนาะ เพิ่นมานั่งเอาครับเลขเพิ่น ส่งครับผมมานั่งเอาที่ลานโพธิ์เนาะครับ ถามไม่ออกแล้วครับผม เขียนมาให้แล้วครับ มี861ครับผม3โตวแล้วก็มี781แล้วก็มี79ครับผมแล้วมี20เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับผมที่ลานโพธิ์นะครับ เดี๋ยวปูรถคันนี้ห้องมาว่านเนี่ยปูเนี่ย โอ้โหเหลือลงคลิปเมื่อวานเนี่ย
เขามันห้องสองเทียหนึ่ง
แมนบ่ปู
สองเทียหนึ่ง
นี่ครับผมหมู่บ้านเนี่ยครับผมปูว่าเนาะ รถมันห้องเองครับผมเลย5894โอ้งามงามตัวนี้ปูเนี่ย94งาม ตรงกับเลขผมเลยเลขกุญแจรถผมเลย ครับผม94 49นี่ ครับผม นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเพราะว่าเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเราก็มาหาเลขทุกหม่องครับผมเป็นแนวทาง ผมมามักตัวใดก็ซื้อตัวนั้นแหละครับผม แต่ว่าคันเลขเข้าเราก็มักตัวใดก็ซื้อตามที่เรามักครับผม มีน้อยซื้อน้อยครับผมเนาะมีหลายก็ซื้อน้อยครับผม อย่าไปทุ่มเลยครับเลขครับผม เพราะว่าเดือนสกาวมีเงินหลายครับผมกับเจ๊แดงครับก็ซื้อได้อยู่ครับเงินละหลายหมื่นบาท ซื้อเลขครับผม นี่ครับที่ลานโพธิ์นะครับเนาะมื้อนี้ มีข่าวมาใหม่ครับเลยมาครับผม เหล็กส่งออกหมู่บ้านเนี่ยครับผมเพิ่นมาส่งมาจากหนองบัวลำภูครับผมเนาะมาจากโนนสังครับ ขึ้นนะครับเด้อฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะครับเนาะทำอยู่กันครับสวัสดีครับผม